สวัสดีครับคุณผู้ชมกับผมแมงจุจีขี้ควาย ผู้จะมาระเบิดเถิดเทิงให้ท่านผู้ชมได้รับชม อยู่กับเกม Counter Terrorist Strike เปลี่ยนปืนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเซ็งอ่ะปืนกระบอกนะ SG 558 F มีฟู่เลย <coughs> ไปลุยกันเลย ดูซิว่าจะโหดดุแค่ไหนไม่ต้องเลสโกเลสเก เจอ มัน มาวาบมาวาบมาในหนูวาบมา สองตอนนะมั้งนะ สองตอนนี้ชอบระเบิดมากกว่าทีนี้เฮ้ยเกิน ประมาณนี้ อุ้ยกระเด็นกลางขากลางแขน ยังกระเขียดตาปาด ไปทางไหนแล้วโอ้อยู่นี่อีกสองตอน3 ใน 12มุมนี้ดีกว่า ไม่ถึง เอาใหม่เอาใหม่ นิดนึงนิดนึงนิดนึง <coughs> ประตูเปิดแล้วไม่เฮดช็อต เลยไปหน่อย ป่ะเรา หมู่เฮา ไปคนเดียว <laughs> อันนี้ก็สองศพอยู่สองเอาลูกติดชิ่ง มันไม่ใช่ชิ่งทางนี้ เอาใหม่ชิ่งทางนี้นี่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  นิดนึง ชิ่งทางนี้ นั่นปะไร โอ้โหเฮดช็อตด้วยเห็นไหมรู้จักลูกติดชิ่งด้วย อย่างว่าแหละเซียนสนุกเก่า <laughs> ไม่ใช่เซียนสนุกเก่า เคยเล่นสนุกเฉยๆ มาป่ะมาแล้วมาแล้ว ลูกติดชิ่งอ่ะ ไปยิงแล้วปืน ตายเรียบเลยชิ่งน้อยเดียวโอ้ยยุงกัดขออนุญาต <laughs> เมื่อกี้ตบยุงแรง แอบหยุดบันทึกเลย นู่นอยู่ฝั่งนู้นนู่นต้องข้ามไปถึงจะได้ฉะกัน หมุน เอาเลื่อนอะไรแบบนี้ เห็นไหมต้องมาทางนี้นี่ ไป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 เดี๋ยวเขาจะรอ นู่น แอบเป็นด้วยนะ10 ใน 12อีก2ตัว โดดเป็นด้วย ไปอยู่ข้างบน ไปเก็บงานด้วยปืน SCG ไม่เอาแล้วระเบิด อุ้ยเวียนหัว ไอ้มึงลงมาหากูไม่ได้ไง นอน headshot ด้วยอ่ะชนะได้2ดาวมัวแต่ระเบิด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเกมน้องใหม่จากใจจุดจีเกมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ